เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็ได้มีโอกาสไปฟังเรื่องเล่าเล็กๆเรื่องนึงค่ะ บอกตามตรงว่าตอนนั้นดิฉันเองก็กำลังหนักใจกับเรื่องหนี้สิน ที่มีของตัวเอง ซึ่งมันก็เกิดขึ้นมาจากการที่เราไม่รักตัวเองนั่นแหละค่ะ เรื่องเล่ามันยาว เอาเป็นว่า บอกตามตรงว่าความหนักใจตอนนั้นเนี่ย มันเยอะมันมากจริงๆ เพราะว่า หนี้ก้อนนั้นก็เป็นหนี้ก้อนที่มันใหญ่มากๆ ทุกวันตื่นขึ้นมาก็จะคิดถึงแต่หนี้ หัวใจมันก็รู้สึกอึดอัดไปหมด ทำอะไรก็ เหมือนเราจะโทษตัวเองอยู่ตลอด แล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมต้องเกิดกับฉัน ทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้ มันจะมีคำถามแต่คำว่าทำไม ทำไม แต่ในขณะเดียวกันนะคะทุกคน เวลาที่เรา คิด วนเวียนเรื่องนั้นอยู่ในหัว มันจะไม่สามารถทำให้เราหลุดพ้นจากสภาวะแบบนั้นออกไปได้เลย แต่พอได้มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้นะคะ ที่กำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย ความรู้สึกหนักอึ้ง ความรู้สึกอึดอัด ความรู้สึกมองไม่เห็นทางออก มันก็เบาลงอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง เผื่อว่าเรื่องนี้นะคะ จะช่วยให้คุณได้เหมือนที่ได้ช่วยดิฉัน เรื่องที่ดิฉันได้ฟังมาก็คือ เขาเล่าว่า ถ้าคุณต้องขับรถ จากกรุงเทพ ขึ้นไปเชียงใหม่ หรือเชียงรายก็ได้ ระยะทางกว่า 700 ถึง 900 กิโลเมตร บนถนนที่มืดสนิท ไม่มีไฟ ไม่มีร้านค้า ไม่มีใคร ไม่มีรถร่วมทางกับเราเลย สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณขับรถต่อไปได้เรื่อยๆ มันมีแค่เพียงแสงไฟที่หน้ารถของเราเท่านั้น ซึ่ง ไฟหน้ารถเราอย่างที่เรารู้กันว่ามันก็จะส่องไปแค่ 10 เมตร 20 เมตร จากจุดที่เรา ขับรถอยู่เท่านั้น มันก็ฟังดูค่อนข้างน่ากลัวใช่ไหมคะ กับระยะทางขับรถที่ไกลมาก และมองไม่เห็นอะไรสองข้างทางเลย มีแต่ถนนและรถของเรา แต่ความจริงก็คือ เราก็ยังสามารถขับรถไปถึงเชียงใหม่ หรือขับรถไปถึงเชียงรายได้ แม้เราจะมองเห็นเส้นทางข้างหน้าเพียงแค่ 10 เมตร หรือ 20 เมตรก็ตาม เพราะเอาจริงๆ ระหว่างนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นเส้นทางทั้งหมด จากจุดที่เราขับยาวไปจนถึงเชียงรายเชียงใหม่ แต่ เราเพียงแค่จำเป็นจะต้องมองข้างหน้าเราให้ชัดเจนที่สุด ตอนที่ดิฉันได้ฟังเรื่องนี้นะคะ มันเหมือนโดนปลุกเลยค่ะ เพราะหนี้ของเราเนี่ย มันก็เหมือนถนน 700-800-900 กิโลเมตรนั้นเลย มันดูไกล มันดูใหญ่ จนรู้สึกว่าท้อ ไม่รู้ว่า เราจะจ่ายหมดตอนไหน เราจะทำมันได้ยังไง แต่พอฟังเรื่องนี้นะคะ มันสอนให้เราเข้าใจว่า จริงๆแล้ว เราไม่จำเป็นต้องคิดว่าเราจะปลดหนี้ทั้งหมดได้ยังไงในทีเดียว สิ่งที่เราต้องทำก็คือแค่จัดการไอ้ 20 เมตร หรือ 10 เมตรข้างหน้าไฟหน้ารถของเราเนี่ย ให้ดีที่สุด อย่างเช่นเดือนนี้ เราจะพยายามใช้เงินให้น้อยลง ประหยัดในสิ่งที่ควรประหยัด แล้วก็พยายามเก็บเงินก้อนเล็กๆ จากนั้นก็ค่อยๆ จ่ายหนี้ที่จ่ายได้ไปทีละนิด หนี้ที่เรามีมันไม่ต้องหมดวันนี้พรุ่งนี้ แต่มันจะหมดแน่นอน ถ้าเราไม่หยุดเหมือนกันกับเส้นทางที่เราจะไปเชียงใหม่ไปเชียงราย เราค่อยๆขับไปทีละ 10 กิโล 20 กิโล ตามที่ไฟหน้ารถเราจะมองเห็น แน่นอนว่าถ้าเราไม่หยุดขับ เราขับต่อไปเรื่อยๆ เราก็ถึงจุดหมายของเรา เรื่องนี้มันเปลี่ยนความคิดฉันเลยจริงๆค่ะ เราไม่ต้องเห็นอนาคตทั้งหมด แต่เราแค่ต้องดูแลวันนี้ให้ดีที่สุด ซึ่งก้าวเล็กๆเหล่านี้เนี่ยมันสำคัญกว่าการคิดใหญ่ แต่ไม่ทำอะไรเลย 10 เมตร 20 เมตร เราขับต่อเนื่อง เราเห็นแค่นี้ ยังไงเราก็ถึง ถ้าเราศรัทธาในเส้นทาง เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีถนน ถึงมันจะมืด แต่ถนนมันยังอยู่ เหมือนการที่เรามีทางออกจากหนี้ที่มีอยู่เนี่ย มันมีทางออกอยู่จริง ตั้งแต่ได้ฟังเรื่องนี้นะคะ ความรู้สึกหนักอึ้งในใจมันก็เบาลงจริงๆค่ะ เพราะว่าดิฉันก็ไม่ต้องกังวลกับเส้นทางอีกต่อไปแล้ว เราก็แค่โฟกัสกับสิ่งเล็กๆที่เราทำได้ในตอนนี้ และค่อยๆไปทีละก้าว ทีละก้าว และดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะมีหนี้มากแค่ไหน ถ้าคุณยังไม่หยุดก้าว วันหนึ่ง คุณก็จะไปถึงเชียงใหม่ คุณก็จะไปถึงเชียงรายทางการเงินของคุณอย่างแน่นอน จากที่เห็นหนี้ทั้งก้อนก้อนใหญ่ๆนั้น มันก็กลับเห็นแค่ระยะทางแค่สั้นๆที่เราพอจะจัดการได้ก่อน พอใจเราเบา สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือพลังงานข้างในค่ะ จากที่เคยอยู่กับความกังวล ความกลัว ก็เปลี่ยนมากลายเป็นเรื่องของความศรัทธาและความเชื่อมั่น และตรงนี้เองค่ะที่เป็นกุญแจของการดึงดูดหรือว่า law of attraction เพราะเมื่อใจเราเชื่อว่าเรากำลังเดินทางไปข้างหน้า เราก็จะเริ่มเห็นโอกาสใหม่ๆเข้ามา เราจะเริ่มเห็นรายได้เล็กๆที่อาจจะไม่เคยสังเกตมาก่อน คนที่อาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรา หรือแม้แต่ความคิดใหม่ๆทางการเงินที่เราได้มันมาโดยบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ตาม เวลาที่รู้สึกว่าตัวเองได้ส่งพลังงานของความมั่นใจออกไปกับโลกภายนอกแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้โลกภายนอกตอบกลับมาด้วยโอกาสที่มันสอดคล้องกันเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังหนักใจกับหนี้ ดิฉันก็อยากให้คุณลองพูดกับตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ฉันกำลังขับรถอยู่บนถนนของฉันเอง ฉันไม่จำเป็นต้องเห็นปลายทางทั้งหมด และฉันแค่โฟกัสกับ 20 เมตรตรงหน้า ฉันกำลังเดินทางไปสู่อิสรภาพทางการเงิน ก่อนคลิปนี้จะจบ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกว่าใจคุณเบาลง ดิฉันอยากให้คุณแชร์เรื่องนี้ออกไปให้คนที่คุณรู้จักค่ะ เพราะบางทีคุณอาจจะยังช่วยเรื่องเงินทองเขาไม่ได้ แต่คุณสามารถช่วยให้เขารู้สึกเบาใจขึ้นได้จริงๆ และบางครั้งแค่เบาใจลงเหมือนที่ดิฉันเองได้ไปฟังเรื่องนี้มา แล้วเอามาแชร์ให้ทุกๆคนได้ฟัง มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการหาทางออกใหม่ๆ เหมือนกับไฟหน้ารถที่ส่องให้เห็นแค่ 20 เมตรข้างหน้านั่นแหละค่ะ คุณไม่มีทางรู้เลยว่าการแชร์เล็กๆของคุณอาจจะเป็นไฟส่องทางให้ใครอีกหลายคนก็ได้ค่ะ